พบกับรายการคิวบ้า Channel ครับ ก็มีแขกรับเชิญคนหนึ่งชื่อว่าคุณมาร์ทครับ สวัสดีนะครับ คุณมาร์ทครับ คุณมาร์ทไอ้มาร์ทมาร์ทพูดหน่อย
เล่นเกมอยู่
<laughs> ก็เห็นอยู่ว่าเล่นเกมอยู่
เล่นเกมอยู่ เงียบเงียบหน่อยไม่มีสมาธิ
มันกำลังทำอะไรอยู่ครับ
แฟบ
โอ้ยคุณมาร์ทไปกลับบ้านเร็ว กลับบ้าน หามา เออ พอแล้วพอแล้ว คุณมันถ่ายบ้างดิ อุ้ยเจออะไรอ่ะ คุณกลับบ้านนะ ไม่ใช่พาไปหลงทาง กลับบ้าน เร็ว
ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน
ทุยตอนนั้นเจอ creeper ระเบิดไปแล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เออไม่คิด เป็นเสียง
ไม่งั้นไปเล่นเทลนะ
เอ้ยไม่เอา
หาบ้าน
หาบ้านอยู่ เออจบนี่ให้เป็นทำคลิปเร็วอะ ใช้ตัวเขานะ
ตัวเทพๆตัวเขาเอง
โอ้ยเขาไม่รับเองไม่มี
ตัวนั่น ตัวคิวเทพธิดา
โอ้โห เขาขอใช้ตัวเขาดิ
มารีบกลับบ้านเร็ว เร็วเร็วมา
เออ
มีของ ของจะพังอยู่แล้ว
หลงเอง
อ้าว เขาเป็นแอดมินนะเว้ย
หลงเองดิ เขาไม่เกี่ยว แอดมินแล้วทำไม
อุ้ย หัวหน้า Kiw อ่ะ เอ้ย หัวหน้าเฮ้ย ไม่ใช่ หัวหน้า Kiw มาหาบ้านไม่เจอหรอ
เออหาไม่เจอหลงทาง
หา น้ำแข็งให้เจอก่อน นั่นแหละ ที่มาขุดไว้อะ
เออเจอแล้ว
นั่นไงเจอแล้ว นั่นนะนั่นนะมาเลยเลย นั่นไงข้างหน้าครับ โอ้ย อย่า ใส่แค่
กูล็อกกูล็อกกูล็อก
หมวกหัว
กูล็อกกูล็อกกูล็อก
เฮ้ย มาร์ทกลับบ้าน เร็ว
เพิ่งเคยเล่นนั่นเนี่ย จำไม่ได้
คุณมาร์ทครับ ทำไมต้องกดด้วย
กูล็อก
อ้าวมาคุณมาร์ทครับ มาถือก่อน เดี๋ยวผม crafting ให้ ถือดีๆนะ
มันเห็นมือเมื่อกี้
อ่า ก็โอ๊ย เห็นปะเห็นหน้าจอปะ
ไม่เห็นเอ้ยเห็นเห็น
เห็นหน้าจอนี้ปะ
เห็น
ก็อันนี้ก็ ก็จะมา ก็ ก็อะไรวะ ก็จะมาทำอะไรวะ
ก็อะไรก็ได้
ทำกระจกครับ เออ ทำกระจก กระจก โอ้โห หกสิบสี่อัน เอามาเซตหนึ่งเลยเหรอ
ก็กด ไม่รู้ ไม่ได้นับเนี่ย
โอ้ย
มือสั่นว่ะ
นี่ครับก็มาเผาเป็นกระจกกัน
เขามือสั่น เฮ้ยมาถือให้หน่อยเขามือสั่น
ทำนั่งดิ มันก็วางดิวะ
เออสบายหน่อย
เออ ก็ ก็มาทำอะไรดิโลก
พอดิพอพอดิ
อะไรอะไร นินทาอะไรผมครับ คุณม้าครับ
อะไรก็โอ๊ตเนี่ย
ต้องทำที่ขุด
อยากเห็นหน้าคิวไหม เถียงใครวะ
เสียงทีวีครับ โอ้คุณม้าใช้ของจนหมดเลยนะเนี่ย
ก็เรื่องของกู
คุณม้าโอ้ กวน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 ฟุตไปไหนครับ
ฟุตอาหาร
ฟุต ไม่ใช่ฟุตแปลว่าอาหาร อะไรอะเออนี่ไงที่คุด หนึ่งอันเอ้ย มีหินเนี่ย ทุย
ทุยฟองดิ
เอาพุ่งไง
ปวดมือละควาย ยังก็เลยควาย
เว้ยมันไปเปิดประตูอะไอ้ผักเมื่อกี้
คน หน้าหน้า Kiw มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อื้อหืออย่าดิ
หน้า Kiw มันจะเป็นอย่างงี้
เอาสติ๊กหาย
หนังสติ๊กเหรอ โอ้ย
นี่แหละไอรอนเลย
ที่ หนังสติ๊กแดงๆเหรอ
โอ้ คุณคุณมาท่านอย่าเล่นมุกเลยมุก มุกฝืดอะ
ไข่มุก ไข่มุก
โอ้มุกฝืดเลยแหละ แต่มุกฝืด
อะไร ไม่ได้เล่นมุกเลย ก็เขารู้อ่ะ ยังบอกอ่ะ อุ้ย กดผิดอ่ะ
อ่าโอ๊ย เสร็จแล้วนะครับโอ้นี่ก็ได้เก้าอัน
เร็ว เร็ว ขวา
ได้เก้าอันไปทำกระจกตรงไหนดี
เราทำห้องดิ
อันนี้เอาออกอ่ะ
เออ
เฮ้ย
อืมอย่าใช้ดาบควาย
ใช้มือ
เอ้ยเห็นนิ้วเลยเมื่อกี้ มือมือสั่นนี่ควาย ถ่ายดิ Kiw มือสั่น เอ็งนำยิงก็เหอะควาย อยู่บ้าน Kiw บ้าน Kiw เขาจนบ้าน Kiw จนนะ
โอ้ถ้าเกิดจนจะเล่นคอมได้ไงวะ
อ้าวก็ของขวัญวันเกิดไง โอ้ยเย็นเนี่ยเปิดแอร์ว่ะ
โอ้ยแม่บ้านจนแล้วเปิดแอร์ได้ด้วย
เอาก็ติดแอร์มา
โอ้ยอ้าวทอดหาย
เฮ้ยมาถ่ายดีควาย
แป๊บนึง
เออ ถ่ายวินมาได้ก็ดี ย้อนนาฬิกา
โอ้ยไม้หาย
Kiw Kiw เขาเป็นยานาฬิกานะ
โว้ยบ้า
เออเหรอเหรอเหรอชอบตุยตูดวิน
ฮะ ใครอะไรนะ
อะไรไม่ได้พูดอะไรเลย โอ้ยเมื่อยแล้ว
เนี่ยจะได้มองอะไรเห็นเดี๋ยวจุดไฟก่อน
เมื่อยแล้ว ควาย ภาพมันสว่างเกินไปกล้อง
ก็มาให้คุณมาเล่นต่อ ผัดกันเล่นเพราะมีคอมเครื่องเดียวครับแล้วก็มี iPad
เอ้ยเอา hard เลยดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเออเปิด
เอ้ย
ไอ อี ซี ก่อน
เอา hard เลยนะ
เออ เออเล่นคนเดียวเลยกัน
เออเออ
ระวัง skeleton เบิ้มเอออย่าเพิ่งไอ้มาร์ท
บักบักบัก
รอเช้าก่อนดีกว่าไหม โอ้นั่นไง skeleton เห็น creeper ด้วยนั่นไง
เออ easy ไหม
<laughs>
ไม่เคยเล่นด้วย
โอ้ยไอ้มาร์ทอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก skeleton อยู่หน้าบ้าน
ไหนว่าหน้าบ้าน
ไม่อย่าเพิ่งเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วไม่ใช่ข้างเออนั่นแหละปิดปิดนั่นแหละอยู่ในบ้านก่อนกลัวตาย มาร์ทอย่าเพิ่งเอาไอ้นั่นเลย อย่าเพิ่งเอาซอมบี้
อาเบะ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 
อย่าเพิ่งเอาซอมบี้โอ้โห
บักเลยควาย อาเบะอาเบะอาเบะ
เอ้ยเนี่ยมันหายบ้านเราเนี่ย
อาเบะอาเบะ อาเบะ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 
อย่าเพิ่งไอ้นั่นดิ อย่าเพิ่งเปิดซอมบี้กลัว
กลัวไหมตุ๊ด
ก็มันต้องเล่นหลายๆคนถึงจะไม่กลัว
โอ้ยตุ๊ดนะ อย่าไปเชื่อเขา
ไหนซอมบี้เดี๋ยวอ่าไม่มีแล้วซอมบี้
ไม่กลัวแล้วเว้ย
เอ้ยอย่า ซอมบี้ออกอยู่แล้วซอมบี้
ช่างมันดี กูขอเอาชีวิตรอดแบบบูบูหน่อย
เฮ้ยมาเดี๋ยวเพิ่งไปเก็บของนั่นไงซอมบี้ดาบดาบดาบเร็วดาบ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 
เออรู้แล้ว
ดาบ
ขอกระดึบขอกระดึบหน่อยมันไม่เห็น
ไอ้มาร์ท
กระดึบกระดึบกระดึบเงียบๆไปหน่อยวะ
ได้โคตรทำไม
เอ้ย
จะขุดหาอะไรเนี่ย
หาเละ
เดี๋ยวเข้าบ้านมาร์ท
มันไม่มีแกะ เดี๋ยวให้หาตอนเช้า ตัดต่อคลิปไหม
ตัดดิเอาปะ
เออ
เอองั้นเดี๋ยวก็จบแค่
ไม่รู้
part หนึ่งก่อนนะครับ
พันหนึ่งกากกาก
เดี๋ยว ครับก็จะมาถ่าย part สองให้